จากจังหวัดสงขลาขยับไปที่จังหวัดตรังนะครับ มีถนนทางหลวงเส้นหนึ่งที่สร้างมาแล้ว ยี่สิบ ปี ระยะทางไม่ไกลมากนะครับ หก กิโลเมตรเศษ ถ้ามองด้วยตาเปล่าสภาพมันยังอาจจะดีอยู่นะครับ แล้วคำถามคือจำเป็นต้องซ่อมแซมโดยใช้งบถึง สี่ร้อย ล้านบาทหรือไม่ คือคำถามนี้ผมไม่ได้ถามเอง แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้คำตอบก็ยังคงมีความขัดแย้งกัน ระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ล่าสุดก็ทำให้ปปช.จังหวัดต้องเข้าไปตรวจสอบถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณครับ ชวนค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ จุดนี้คือทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งเก้า ระหว่างกมหนึ่งถึงกมแปด ระยะทางประมาณ หก กิโลเมตรเศษ ที่แยกควนปริงอำเภอเมืองตรัง คือชาวบ้านเขามองว่าจุดที่เป็นถนนเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี แต่ไปพบว่ามีการใช้งบประมาณกว่า สี่ร้อย ล้านบาทในการซ่อมบำรุง และรื้อแนวคอนกรีตใหม่ทั้งหมด เป็นการใช้งบประมาณที่เหมาะสมหรือไม่ ล่าสุดทำให้นายราม วสุธนพิญโย ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.จังหวัดตรัง พร้อมด้วยชมรมตรังต้านโกงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ โดยนายภูเมศ ปุณทมุนีวิศวกร โยธาชำนาญการพิเศษ คนที่เป็นผู้ดูแลโครงการก็ให้ข้อมูลว่า ถนนเส้นนี้สร้างมาแล้ว ยี่สิบ ปีจริงครับ การปรับปรุงครั้งนี้ก็เพื่อให้ปรับรูปแบบของถนน โดยเน้นความปลอดภัย ลดปัญหาอุบัติเหตุ แล้วก็ปัญหาน้ำท่วมขัง แต่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้า ว่าเหตุใดจึงต้องรื้อแล้วก็ก่อสร้างใหม่ ทำให้ประ ประชาชนบางส่วนเกิดความไม่เข้าใจ ผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดตรังก็ยืนยันนะครับ แม้จะมีการชี้แจงว่าถนนสายนี้ก่อสร้างมานานแล้ว ทำให้คุณภาพของถนนไม่ดี แต่หากมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่าคุณภาพพื้นผิวถนนยังดีอยู่ จึงต้องกลับไปดูโครงสร้างตามหลักวิศวกรรมนะครับ ว่ามีความปลอดภัยสำหรับคนใช้รถใช้ถนนหรือไม่ เพราะแม้ถนนบางสายการก่อสร้างมาแล้วไม่นานก็จริง แต่หากตามหลักวิศวกรรมมองเห็นว่าถนนไม่ปลอดภัยก็จำเป็นต้องรื้อ แม้อาจจะค้านกับสายตาก็ตาม จึงต้องมีการประสานให้กรมทางหลวงครับ ส่งข้อมูลชี้แจงมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามทุกโครงการของรัฐก็จะต้องมีการคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณอีกด้วยครับ